ตอนนี้ ระยะทาง 114.6 กิโลเมตร หารกับ น้ำมัน 5 และนี่ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับสำหรับการเดินทางของเรา ที่จะต้องใช้ Yamaha NMAX Connected นะครับ ก็ทริปนี้เนี่ยไปด้วยกัน 3 คันเหมือนเดิมนะครับ ก็มีผมมี พลสิทธิ์นะครับจาก Stop Bike แล้วก็มีเขมรัตน์นะครับจาก KSL ทริปนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่ผมคาใจอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะ ต้องมา challenge กันนะครับ คือต้องมาพิสูจน์ทราบกันแหละเอาพูดง่ายๆก็คือเรื่องของ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โดยสเปคของ Yamaha NMAX Connected เนี่ย สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงได้แต่ E10 E20 นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกครับ คือพอเราได้เดินทางใช้รถ รุ่นเดียวกันเนี่ยทั้ง 3 คันเนี่ย วันนี้เราก็จะเติมน้ำมันกันแบบ 3 อย่างนะครับ โดยของผมเนี่ยจะใช้น้ำมันตัว E20 นะครับพลสิทธิ์จะใช้ โซฮอล์ 95 แล้วเขมรัตน์เนี่ยจะใช้โซฮอล์ 91 คือผมอยากจะรู้ว่าน้ำมัน 3 ตัวเนี่ยพอใช้เนี่ยเดินทางด้วยกันเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ต่างกันมากไหมขนาดไหนเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องของ feeling ของการขับขี่นะครับ ที่ใช้น้ำมัน 3 ตัวเนี่ย จะมีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างนะครับ โดยที่ เป้าหมายเนี่ยถ้าหากว่า มันไม่ได้เกิดความแตกต่างกันเยอะนะครับ แล้วเราสามารถที่จะใช้ ตัวน้ำมันที่มีราคาถูกกว่า มันก็จะเกิดประโยชน์สำหรับผู้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงที่ แก๊สโซฮอล์ 95 ก่อน
ครับ
นะครับที่เติมไปเนี่ยของพลสิทธิ์
ครับ แก๊สโซฮอล์ 95 ของผมวิ่งไปในระยะทาง 132.3 กิโลนะครับ เติมน้ำมันไป 4.67 ลิตรนะครับ
เราระยะทางตั้งแล้วก็หารด้วย
ก็เอาระยะทางตั้งหารด้วย
จำนวนลิตร
จำนวนลิตร 4.67 เท่ากับ
ที่เติมไป
น้ำมันอัตราค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 28.32 กิโลเมตรต่อลิตร
นะครับอันนี้คือ
28.32
ครับ
โซฮอล์ 95 นะครับ
E95
นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ ลิตรละ 37.01 อันนี้บอกคร่าวๆเพราะว่าน้ำมันมันผันผวนอยู่แล้ว
ต่างจังหวัดยิ่งแพง
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ของเขมรัฐเป็นแก๊สโซฮอล์
ครับ
91
เป็นแก๊สโซฮอล์ 91 ครับ ระยะทางจากหน้าไมล์รถ 132 กิโลเมตร
อ่าฮะ
เติมไปเมื่อกี้ 3.81 ลิตร หารออกมาแล้วได้เท่ากับ 34.64 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
จาก 28 นะ
โหดีดขึ้นมาเยอะ
34 นะครับ
14.4
เข็มขี่หรือว่าเข็มเอาเชือกผูกท้ายแล้วก็ลากกันมานะ
เข็มนะ
เฮ้ยผมก็พยายามสู้ลมอยู่นะ ผมไม่ค่อยตามท้ายเท่าไหร่หรอก
เพราะว่า มาดูหัวลากนะครับ
ดูหัวลาก
ระยะทาง 132 กิโลเมตร เติมน้ำมัน E20 ไป 4.61 ลิตร
ครับ
ได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 28.89 กิโลเมตรต่อลิตร
ก็
ครับ
ผลสรุป
อันนี้ เราเห็นอะไรจากการทดลองครั้งนี้บ้าง
ก็คือความแตกต่างของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยคือน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติม
ครับ
3 ตัวเนี่ยเพราะว่าราคามันต่างกัน
ครับ
นะครับสูตรของน้ำมันก็ต่างกันนะฮะ
ใช่
แล้วแต่เราใช้ขับขี่บนเส้นทางเดียวกัน
สิ่งที่เหมือนกันคือเส้นทางเดียวกัน
รถ
สภาพแวดล้อมเดียวกัน รถรุ่นเดียวกัน และผู้ขับขี่เนี่ยตัวเนี่ยไล่ๆกันเลยนะ
ใช้ ฮะแล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้หนีกันเพราะเราขี่เกาะ
ไม่ได้มีใครอ้วนผอมมากกว่า ใช่ใช่ ก็ขี่ตามกันมา
ตลอด
ผัดกันนำผัดกันตามมาเรื่อย
นะครับ นะฮะก็ ส่วนของ E20 เนี่ย มันเป็นน้ำมันที่ราคาถูกสุด
ๆจอดเฉยๆก็ระเหยแล้วมั้ง
แต่อัตราสิ้นเปลืองจะเยอะที่สุด นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีถังแรกด้วยที่เติมไปตัวนั้นก็เห็นเหมือนกันว่า
อืมอืม
E20 เนี่ยกินน้ำมันมากกว่า
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งขณะที่ใช้ความเร็วเท่ากันน้ำหนักตัวเท่ากันบนเส้นทางเดียวกัน
ครับ อือฮึ
นะครับ ถัดมาก็คือโซฮอล์ 95
ครับ
นะครับก็คือ แพงด้วย
ใช่ด้วย กินเยอะด้วย
กินเยอะด้วย
รู้สึกกินเยอะ
กินเยอะด้วยนะ
นะครับ
อืม
ก็ใกล้เคียงกับ
กินเยอะด้วย
E20 เลย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่
น่าสนใจที่สุดคือแก๊สโซฮอล์ 91
91 นะครับ
เพราะตัวเลข
ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 กับ 95 เนี่ยต่างแค่หลัก10สตางค์นะ
นิดเดียว
เหรอครับตอนนี้นะ
ใช่
ใช่ตักหลักสิบสตางค์ไม่ห่างกันเยอะ
อ๋อ
นะต่างนิดเดียว
ไม่ห่างกันเยอะ
เดี๋ยว 9 30 31 32 33 34โอ้โห6 บาท
ใช่
เอ้ยไม่ใช่
ไอ้
6 กิโลเมตร
6 กิโลเมตรนะครับที่ได้ความต่างมาต่อลิตร
โทษที ต่างกัน6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
นะครับ
แล้ว
10 ลิตรนี่60 โลนะครับ
NMAX NMAX นี่ถังเท่าไหร่
7 ลิตร
7.1 ลิตร
7 ลิตร
7 ลิตร7 ลิตรกว่า
76
ใช่ครับ
โหถังต่างกัน40 กิโล
ๆใช่ครับใช่ครับ
ใช่
40 กิโลนี่
ใช่ใช่
วิ่งกันข้ามอำเภอเลยนะ
ก็ มัน นอกจากตัวแปรในเรื่องของ ระยะทางที่อะไรเหมือนกันแล้วก็มันคราวนี้มันจะอยู่ที่เรื่องการใช้คันเร่งของแต่ละคนแล้วว่า
การขับขี่ด้วย
วิธีการขับขี่
มันขี่กันแบบไหน
อย่าลืมนะครับผมเนี่ยคว้ารางวัลประหยัดน้ำมันมาแล้ว
นี
ก็คว้ามาเหมือน่กันครับ
นี่แต่ละตัวนี่ตัวรางวัลทั้งนั้นนะจริง
แต่ต้องบอก
แต่เราก็ไม่ได้ขี่แบบอมนะเอาไม่
ไม่ได้ขี่อมครับเพราะว่า
ต้องบอกอย่างนี้ว่า
อมไม่อม
เราไม่ต้องการอมเราต้องการให้มันอยู่ในสภาพ
เราขี่ใช้ปกติ
ที่เห็นตัวเลขเนี่ย
ที่การใช้งานจริง
ใช่
ที่เห็นตัวเลขเนี่ย20ปลายปลาย30ต้นๆเนี่ยกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยคือ
ครับ ช่วงไฮเวย์ก็ซัดหมดนะครับ
เมื่อวานนี่เราซัดกัน ก็ล็อกเหมือนกัน
ไฮเวย์นี่ก็ซัดหมดแล้วลมแรงมาก
นะครับ มันก็มี
รอนเต็มข้อก็ใช้ความเร็ว117
ใช่
118
เท่าที่รถไปได้
อยู่ที่ราวๆนั้นนะครับ
เราใช้แบบอย่างที่เราขี่จริงถ้าบอกว่า อยากจะให้เราขี่อมขี่เพื่อทำตัวเลขเนี่ย
ไม่จำเป็นเรา
โอ้โหมันได้กว่านี้เยอะ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงเลยครับ <laughs> ถ้าขี่อมจริงๆอ่ะมีทะลุ40อ่ะ
นะครับ ใช่ แต่ตอนนี้คือเราพยายามเอาเรื่องของความจริงที่เรา
ครับ
ได้เจอมาแล้ว
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่มันจะมีตัวแปรก็คือในเรื่องของ คนเติม
อ่าฮะ
อันนี้เราใช้วิธีเราไม่ได้ตวงแบบเอาบีกเกอร์มาตวงเป็น
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ขีดนะ
เราไม่ได้
ใช่
นี่เราวัดกันที่หัวจ่ายนะครับ
อ่า
ครับคือมันจะน้ำมันอ่ะมันจะมีคอ
อ่าใช่ครับ
มันจะมีคออีกนะครับ
ผมเอาท่วมขีดเหล็กอ่ะมันจะมีเหล็กคาดกลางอยู่อันนึงผมบอกเอาถึงแค่นั้น
เมื่อกี้เติมไป ปิ่มเลย <laughs> มันบอกนมไม่ลงตัด
แล้ว
ผมบอกเอาแค่พอดีเอาแค่
แต่ก็เฉลี่ยก็คือ
มันเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้
อ่า
อ่า
ก็ประมาณ
คืออันนี้เราทำมาเพื่อให้เห็นอัตราการสิ้นเปลืองที่มันจะแตกต่างหรือมีผลมากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเอง
ใช่
ครับ
เอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้
เป็น ไกด์เป็นแนวทางเนาะ
ครับแค่นั้นเองไม่ได้เอามาแบบมองฟันธงว่ามันต้องแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะขนาดนั้นเพราะว่า
มันไม่ได้ว่า 100% อ่า อ๋อ แล้วต้องบอกอย่างหนึ่งเป็นตัวแปรสำคัญคือถ้าเกิดว่าเผื่อเพื่อนๆไปลองใช้กันดูอย่าลืมเช็คลมยางนะครับให้เป็นลมยางมาตรฐานด้วยเติมลมยางให้มาตรฐานนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเรื่องลมยางเนี่ยก็มีผลนะครับเรื่องของการสิ้นเปลืองเหมือนกัน
เพราะเราเช็คมาทุกคัน
เนาะ ก็ถือว่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้ได้ผล
เป็นข้อมูลมาฝากกัน
ครับเอามาให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าเติมน้ำมันแต่ละประเภท
ใช่
เป็นยังไง
ใครเติมยังไงก็เติมเลยครับผมก็เติม91นะครับ
ครับ
ก็ว่าเนาะก็จริงๆนะ
คันนี้ขี่มานี่ 95 ตลอดเลย ถังทุกถังเลย
แต่
95 ตลอด
ที่จับได้จริงๆแล้วก็คือว่า E20 เนี่ยระเหยเร็ว คือ
E20 มันผมมองว่ามันดีตรงนี้ถ้าขี่ทางยาวอ่ะ ดี
รีบรีบเติมเสร็จใช้ให้หมดเลย
ใช่ดีอย่าค้างถัง
ใช่อย่าค้างถังอย่าให้อยู่นาน
อย่าค้างถังใช่มันผมว่ามันก็ช่วยประหยัดไปได้พอสมควร
ใช่ไหมผิดจากที่พูดไหม
มดเดินผ่านก็ซึมไปแล้ว
จอดเฉยๆก็ระเหยแล้ว
ใช่
ก็ลองดูครับบางท่านอาจจะแบบเอ๊ะถังนี้เติม E20 ถังนี้หลังต่อไปเติมก็
ลอง
91
ก็
ลองจับ
ลองดู
ลองดู
ไมค์เทียบดูก็ได้
ระยะทาง
ลองว่าจากตัวเองดูก็ได้นะครับ
ว่าแต่ละถังได้เท่าไหร่
ครับ และอีกอย่างเราก็คือเราเติมน้ำมันปั๊มเดียวกัน นะครับ ปั๊มเดียวกันเราไม่
ปั๊มยี่ห้อเดียวกัน
ได้ข้ามยี่ห้อเพราะว่าเดี๋ยวจะมีดราม่าอีกว่าก็ข้ามยี่ห้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเรา
ไม่ได้ข้ามยี่ห้อ อ่าสูตรไม่เหมือนกันอีกแต่ละยี่ห้อนะ
ใช่ <laughs> ไม่ได้
เขมรัฐเขาขับมาตามหลังเนี่ยเขาจะขออยู่อันนึงก็จะเกาะกลุ่ม
ช่วงอ่อน ผมเป็นวูดดี้ครับ
เนาะก็เลยเอามา ทำคลิปนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ทราบข้อมูลกันนะครับว่าเติมน้ำมันแต่ละประเภทเป็นยังไง
นะครับ
ครับ
รุ่นต่อไป จะเป็นยังไง
หรือว่าใครอยากจะรู้เรื่องไหนนะสงสัยเรื่องไหนที่แบบว่า ลองแจ้งมาเดี๋ยวเผื่อเรามีโอกาส
ครับ
นะครับหาข้อมูลก็อย่างนี้แหละเราจะหาข้อมูลเรียวๆอย่างนี้แหละเอามาฝากกันมาให้กัน
ครับเนาะ
จะได้เป็นประโยชน์กับ
โอเค
เพื่อนๆบ้าง
ก็น่าจะ พอทราบข้อมูลกันไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรเผื่อจะเป็นรถรุ่นอื่นแล้วก็เอามา battle น้ำมันอย่างนี้อีกก็ได้ นะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับทั้ง Stop Bike นะครับ kslridingskill นะครับแล้วก็ Rider Focus
ครับ ไปกลับกรุงเทพได้แล้ว
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกัน
ครับ
ครับงั้นคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ